อัปเดตสต็อกรถมาดูกันว่ามีรถอะไรบ้าง ทุกคันลด 5,000 บาท มาดูพี่ใหญ่ของเรา Toyota Fortuner ปี 2016 ทุกคันเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญนะคะ มาพร้อมราคาสุดพิเศษราคาอยู่ที่ 819,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์หลักหมื่นเราก็มีนะคะ มีเป็น 10 10 คันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ามีคันไหนกันบ้าง มาดูคันแรกของเรานะคะ คันนี้นะคะก็เป็น Toyota Fortuner ปี 2016 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ทุกคันก็สเปคเดียวกันหมดเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นก็เหมือนที่บอกไปนะคะ 819,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน อยากจะได้คันไหน อยากเลือกคันไหนนะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะ เราก็จัดมาให้ แล้วที่สำคัญทุกคันนะคะ รับส่วนลดทันที 5,000 บาทกันเลยค่ะ ว้าว มาแอบให้ดูกันสักนิดนึงนะคะ กับ Toyota Fortuner เข้าใหม่กันสดสดร้อนๆเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 4 Win อีกด้วยนะคะ กลับมาพร้อมกับราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ 1,800,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ได้ปี 2017 ไปเลย แอบให้ดูนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าเพิ่งจอดเลย มาต่อไปนะคะ เราไปกระบะสายลุยกันบ้างนะคะ Toyota Revo Smart Cab นะคะ คันนี้เป็น 4x4 นะคะ คันนี้ปี 2016 นะคะ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ เราก็แต่งโฉมหน้าหล่อมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นในส่วนของหน้า Rocco มาให้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญอัปเดตกันอีกหนึ่งคันนะคะเพิ่งเข้ามาสดสดร้อนร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะ ปี 2019 นะคะไมล์แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รอติดตามได้เลยนะคะ เป็นสีเทาดำด้วย ใครที่กำลังมองหาในส่วนของ Cab 4อยู่นะคะ ติดตามได้เลยค่ะ มาดูกระบะเชิงครอบครัวกันบ้างนะคะ กับ Toyota Revo 4 ประตูนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4e นะคะ คันนี้ได้ปีใหม่เลยปี 2018 นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวด้วย เป็นสีที่บอกเลยว่าหลาย ๆ คนกำลังตามหาอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษเหมือนเดิมนะคะ จองคันนี้รับส่วนลดทันที 5,000 บาทค่ะ มาต่อด้วยเก๋งซีดานกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry นะคะ เครื่องยนต์ 2.0G นะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นเก๋งที่แบบหรูมากๆนะคะ เป็น รถที่หลายๆคนกำลังมองหาอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ รีบเลยนะคะ ยกขบวน Toyota Altis มาฝากนะคะ วันนี้มาเป็น 10 10 คันเลยทีเดียว ทุกคันจัดไปในส่วนของตัวท็อปทุกคันเลยนะคะ แล้วที่สำคัญมาในรูปแบบโฉมใหม่โฉม minor change กันเลยนะคะ มาเพียงราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะของเรานะคะ มีตั้งแต่ปี 2016 17 นะคะ แล้วฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะกับโปรเดือน 7 จองแค่ 777 บาทนะคะ บอกเลยว่าจองปุ๊บรับส่วนลดทันที 5,000 บาท รีบโทรมานะคะที่เบอร์ 0950304555 รีบโทรมานะคะ